ภาษีบุคคลธรรมดากับภาษีนิติบุคคล อันไหนเสียภาษีมากกว่ากัน ฟังให้จบก่อนตัดสินใจ ในส่วนของภาษีบุคคลธรรมดาเนาะมันเวลาเสียภาษีเองนะครับมันเสียภาษีแบบขั้นบันไดนะครับซึ่งจริงๆมันก็อยู่ที่ประมาณศูนย์ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนของนิติบุคคลนะครับมันจะเกือบเกือบ flat rate เลยนะครับศูนย์ถึงสามแสนบาทแรกเนี่ยไม่ได้เสียภาษี ส่วน สามแสนบาทถึง สาม ล้านเสีย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ส่วนเกินจากนั้นก็เสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับจะเห็นว่าถ้าดูจากภาพประมาณเนี้ยคนที่มีรายได้น้อยก็ควรจะยื่นแบบภาษีบุคคลธรรมดา ส่วนคนที่มีรายได้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะเริ่มคิดเรื่องของการจดทะเบียนนิติบุคคลแล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าในส่วนของการวางแผนเชิงนิติบุคคลเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนนิดนึง หมายความว่าอะไรในการวางแผนเองอ่ะมันต้องดูเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นถ้าเราจดนิติบุคคลนะครับ มีเรื่องของการชำระบัญชีสมมติถ้าเราไม่ได้ทำตัวของบริษัทนี้แล้วนะครับ ซึ่งจริงค่าใช้จ่ายซับที่มันซ่อนอยู่เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของมันจะมีในเรื่องของค่าบัญชีรายเดือนเนาะหรือบางทีอาจจะ ทำบัญชีเป็นเหมาๆก็ได้นะครับ มีค่าตรวจสอบบัญชีนะครับ ซึ่ง สองก้อนนี้รวมกันก็หลากหลายหมื่นต่อปีแล้ว ยิ่งเราเป็นคนที่มี transaction เยอะ หรือว่ามีค่ามีรายรับรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยมันก็จะมี สอง ตัวเนี้ยที่จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ